สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วนะคะ มิ้วพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆ ที่มีพื้นที่กว้างๆ และก็สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า เอ็นริชพาร์ค กาญจนาภิเษกค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกแขวงบางระมาด เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย และก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมมากมายอีกด้วยค่ะ และภายในโครงการยังมีพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกบ้านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ ฟิตเนส และก็สระว่ายน้ำ รวมถึงสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่สามารถใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ได้ หรือว่าใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายก็ได้ค่ะ และรอบๆโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น community mall ขนาดใหญ่กับพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกอยู่ใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่งค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลอย่างเช่นโรงพยาบาลธนบุรีสองด้วย ตอนนี้มิวอยากให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมในตัวบ้านกันแล้วค่ะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ เก้าสิบแปดทับสี่สิบ ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดวางชั้นวางทีวีไว้มุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งก็วางเป็นชุดรับแขกขนาดใหญ่ หกถึงแปด ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ แต่ละส่วนของตัวบ้านท่านสามารถใช้ partition กั้นเพื่อเป็นสัดส่วนก็ได้ หรือว่าจะวางตู้โชว์ต่างๆ เพื่อกั้นพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้าน จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ แปด ที่นั่งได้สบายๆเลยล่ะค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องครัวค่ะ ซึ่งมีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้ว อย่างเช่นส่วนของเคาน์เตอร์ที่สามารถใช้วางเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ วางตู้สำหรับจัดเก็บจานชามต่างๆได้ค่ะ และที่ห้องครัวจะมีประตูที่สามารถเปิดออกไปบริเวณด้านข้างของตัวบ้าน ซึ่งสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ ที่ชั้นหนึ่งจะมีหนึ่งห้องนอนค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ซึ่งท่านสามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สะดวกเดินขึ้นชั้นสองก็ได้นะคะ ในห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆค่ะ และยังมีพื้นที่เหลือสามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะวางชั้นวางทีวีก็ยังได้นะคะ ภายในตัวห้องมีหน้าต่างถึงสองด้านด้วยกันค่ะ สามารถเปิดระบายอากาศได้ตลอดทั้งวัน และก็รับแสงแดดจากธรรมชาติได้ และภายในตัวห้องมีการติดตั้งวอลเปเปอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามน่าอยู่เลยค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการกั้นห้องอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้มีห้องพักสำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำที่อยู่บริเวณด้านนอกของตัวบ้านค่ะ และบ้านหลังนี้ยังมีห้องเก็บของใต้บันไดขนาดใหญ่เอาไว้เก็บของที่ไม่จำเป็นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ขึ้นมาที่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านค่ะ เราก็จะพบกับพื้นที่อเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะคะ ที่ท่านสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ จะทำเป็นห้องสำหรับดูหนังฟังเพลงก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องรับแขกที่บริเวณด้านบนชั้นสองก็ได้ค่ะ ที่ชั้นสองมีทั้งหมด สี่ ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิ้วพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด King Size ได้สบายๆค่ะ แล้วก็ยังสามารถวางชั้นวางทีวีไว้ที่ปลายเตียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีมุมต่างๆที่เหลือค่ะ ที่ท่านสามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งทำเป็นมุมทำงานหรือว่ามุมนั่งเล่นอย่างได้เลยค่ะ ที่ห้อง Master Bedroom จะมีประตูกระจกบานสไลด์ที่สามารถเปิดออกไปบริเวณระเบียงหน้าบ้านได้นะคะ สามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศได้ตลอดทั้งวัน รับแสงแดดจากธรรมชาติ หรือว่าจะเปิดออกไปดื่มกาแฟยามเช้าบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านก็ได้ค่ะ อีกมุมหนึ่งของ Master Bedroom จะเป็นห้องสำหรับทำเป็น Walk-in Closet ค่ะ ท่านสามารถทำเป็นมุมแต่งตัวใหญ่ๆ วางตู้เสื้อผ้าได้หลายๆใบนะคะ วางโต๊ะกลางสำหรับวางอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ แหวนนาฬิกา และก็เครื่องประดับค่ะ และในห้อง Master Bedroom ยังมีห้องน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านในด้วยนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ มีการแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีการแยกเป็นห้องอาบน้ำ และภายในห้องน้ำก็ยังมีอ่างจากุชี่ไว้ให้ท่านได้นอนแช่น้ำพักผ่อนหลังเลิกงานด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ก็กว้างไม่แพ้กับห้อง Master Bedroom เลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ มุมที่เหลือสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ และทุกๆห้องนอนที่ชั้นสอง ความพิเศษคือมีห้องน้ำในตัวนั่นเองค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันนะคะ แล้วก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ ห้องนอนที่สามและห้องนอนที่สี่จะอยู่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังของบ้านอีกมุมหนึ่งนะคะ ห้องนอนที่สามค่ะจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ซึ่งห้องนี้มีพื้นที่กว้างไม่แพ้ห้อง Master Bedroom เลยค่ะ ท่านสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้สบายๆ ทำเป็นมุมสำหรับ Walk-in Closet ก็ได้ ทำเป็นมุมแต่งตัว มุมทำงาน มุมนั่งเล่นในตัวห้องได้สบายๆ และก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องนอนที่สี่จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดท่านไหนที่จะทำห้องนี้เป็นห้องพระสำหรับไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแบบสงบๆก็ได้ค่ะ และภายในห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน เอ็นริชพาร์ค เริ่มต้นที่หน้าสายใต้ใหม่ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกาญจนาภิเษก ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่เยอะๆ มิวแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะนัดกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายเข้ามาดูสถานที่จริง หรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกันได้ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายคอยบริการ ที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์และคอนโดมิเนียม วันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ